สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดวิว Reels ใน ไอ จี หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ ไอ จี ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels นะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ตรงที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า ไอ จี ของเรา แล้วก็เปิดคลิปมาเลยค่ะ วันนี้ก็จะเอาคลิปอันนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วกดส่งตรงนี้เลย ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาดำเนินการไวมากๆเลยค่ะ จาก เจ็ดสิบสาม ก็ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เลย ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทางเว็บไซต์เขาใจดีมากๆเลยนะคะ แถมมาให้อีกเท่าอีกเท่าอีกเท่าหนึ่งเลยค่ะ